สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสาธิต วิธีใช้ไม้วงกลมไม้สั้นนะคะ ไม้สั้นแล้วก็สายสั้น โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม้เซตอะค่ะ เวลาเราลดห่วงไปที่แบบช่วงวงกลมช่วงแคบๆแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่เห็นบอกว่าต้องใช้ไม้เซตกันนะคะ แต่ตุนไม่เคยใช้ไม้เซตนะคะ จะใช้ไม้วงกลมตลอดเลย แต่ก่อนก็เคยใช้แต่สายแปดสิบ หกสิบ แปดสิบ ทีนี้ได้อันใหม่มาก็ สี่สิบ ห้าสิบนะคะ ก็จะ โอเคหน่อย สั้นไม่ต้อง คือไม่ต้องดึงสายยาวมากอะค่ะ ไม่ ไม่ต้องเสียเวลาดึงสายอะ ก็คือมันสั้น สั้นแล้วก็ดึงง่ายหน่อย ก็ ถ้า ถ้าใครไม่ถนัดสั้นมากก็ เอาสายห้าสิบก็ได้ค่ะ ห้าสิบก็จะสบายมือขึ้นมาหน่อย หรือหกสิบ แต่ว่าถ้ายาวกว่านี้ก็ดึงนาน นี่นะคะ นี่ก็ขึ้นให้ดู ลองขึ้นให้ดูละ นี่ก็สมมติเราทำถุงมือหรือถุงเท้านะคะ อันนี้เป็นวงกลมละ นี่เวลาเราเราก็จะถัก ถักแถวหรือรอบต่อไปนะคะ ก็แค่ พับให้มันเป็นครึ่งหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็เลื่อน เนี่ย นี่สายมันสั้นอยู่แล้ว คือไม่ต้องดึงปกติเนี่ย ถ้าใช้สาย แปดสิบ หรือ หกสิบ อ่ะ จะต้องทำแบบนี้นะคะ สมมุติใครที่ไม่มีสายสั้นแบบนี้ก็ถักได้เหมือนกัน ง่ายนิดเดียว คือดึงอันเนี้ยให้มันออกไปยาวๆเนี้ย ทำให้มันเป็น พับครึ่งเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านยาว แต่นี่สายมันสั้นอยู่แล้วก็จะสะดวกไม่ต้องดึงยาว นะคะ ก็ แบบนี้ครึ่งหนึ่งนี้นะคะ เนี่ย ก็ถักไป ถ้าใครไม่ถนัด สายสั้นก็เอาขึ้นมาหน่อยก็ห้าสิบ อีกสายหนึ่ง นี่นะคะ เข็ม ของแอตติตัวนี้จะสั้นมาก ก็จะสะดวกสำหรับ การถัก วงแคบๆนะคะ แค่แบบนี้ ด้าน ปึ๊บ เนี่ย อันนี้ก็จะออกมาอย่างนี้ ทีนี้เราก็ดึง นะคะ นี่คือหนึ่งด้านละ แล้วก็หมุนมาอีกด้านนี้ สมมติใครกลัวจำรอบไม่ได้ก็ ปกติถักวงกลมต้องมี marker ใช่ไหมคะ ก็ใส่ตรงเนี้ยห่วง ติ๊ก ก็เลื่อนอย่างนี้แค่นี้เอง เลื่อนมา ให้ไม้ที่แถวที่เราจะถักแถวต่อไป อยู่บนไม้ซ้ายมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึงตัวนี้ให้ยาวขึ้น แล้วก็ถักไปเลย ง่ายมาก นี่ค่ะ ถ้าสายยาวเราก็เสียเวลาดึง ออกไปนานหน่อย แล้วก็ถ้าไม้ยาวกว่านี้ก็ถักลำบากนะคะ เพราะก้นมันจะมาอยู่ตรงเนี้ย มันก็ยากนิดนึงที่จะดึงสาย อันนี้เข็มสั้นก็จะง่ายหน่อย ปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ก็จะจบรอบละ นะคะ ครบรอบแล้วหนึ่งรอบนี่ ให้ดู สมมติสมมติเราถักหมวกแล้วก็จะปิดเอ่อลดลงไปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะเหมือนกัน แคบแค่ไหนเราก็ถักได้ค่ะนี่เลย เลื่อนเหมือนกัน ดึงออกมาเหมือนกัน นี่ เร็วดิ สมมติลดห่วง ลื่นหน่อยเพราะว่าเป็นไหมเนี่ย ไหมเวอร์จินวู สมมติเราลดห่วงใช่ไหมคะ นี่ยังใหม่อยู่ยังไม่ชิน เข็ม อืมเข็มสั้น นี่ สมมติมัน มันเริ่มแคบลงแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ดึงสายเนี่ย แล้วก็เหมือนกับแบ่งห่วงค่ะมันก็จะเหมือนกับไม้เซต เหมือนที่เราใช้ไม้เซตสามชิ้นไม้สามไม้นะคะเนี่ยหนึ่งไม้สองไม้สามไม้เนี่ย ก็แบ่งห่วงง่าย ง่ายนิดเดียว ก็ถักไป สมมติ ลดห่วงให้หมดก่อน จะได้รู้ว่าเราถักได้แคบๆ นี่หมดนี้ตรงนี้ก็จะครบรอบนะคะ ก็ดึงเหมือนกัน ลดห่วง ก็ รวบสองห่วงเข้าด้วยกัน มันลื่น เหลืออันนึงก็ถักนิด ครบแล้วหนึ่งรอบ เนี่ยก็มันก็จะแบบ เล็กลงนะคะนี่ก็ได้อย่างนี้ <laughs> ทำหมวกตุ๊กตาได้เลย เอหรือกระโปรงลานนาดี นี่ค่ะ แล้วก็ แล้วก็เก็บ แคบกันนี้ก็ได้ให้เหลือสัก เอาสักสามห่วง ห้าห้าห่วงแล้วกัน ก็ถักลดห่วงไปเรื่อยๆ ก็จะแคบลงแคบลงก็ไม่มีปัญหาค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ นี่คือแค่ห้าห่วง ไหม นี้เราก็จบงานได้แล้วก็ตัด ตัดสาย ไม่ตัดนะคะทำให้ดูเฉยๆตัดสายแล้วก็ ถักสอดไป ตามรูแล้วก็ดึงเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วแค่นี้เองง่ายนิดเดียว ไม้วงกลมชนิดสายสั้น ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า